สวัสดีค่ะ Welcome to MASHOESLITY นะคะ และนี่คือ MASHOESLITY Walk In ค่ะ วันนี้นะคะเรา Walk In กันมาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าห้างเนี้ย เป็นห้างที่แบบอยู่มาตั้งแต่เหมียวเด็กๆอ่ะ คือมาบ่อยมากอ่ะ ถือว่าเป็นเหมือนกับสยามสแควร์ที่สองของย่านชานเมืองเลยก็ได้นะ และตอนนี้เขาก็เพิ่งจะเปิดพื้นที่ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เอ่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาใช้พื้นที่ในการทำกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็มีนิทรรศการนิทรรศการหนึ่งที่เหมียวอยากจะมาดูมากๆ ซึ่งเขาก็จัดอยู่ในพื้นที่ที่นี่ด้วยนะคะ ที่ชั้นสามของซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันนี้อยากจะให้ดูภาพกันแบบยาวๆเลย อยาก เอ่อ ไม่อยากจะพูดคั่นนะคะ เพราะว่าจริงๆที่นิทรรศการเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่าห้ามใช้เสียงดัง จะรบกวนการ เอ่อ อรรถรสในการชมผลงานสุนทรีของผู้ที่มาชมผลงานนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเหมียวอยากจะให้ทุกคนได้ดูมันยาวๆเลยนะคะว่าวันนี้มีนิทรรศการที่น่าสนใจอะไรบ้าง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าน่าเสียดายมาก เพราะว่าวันนี้เขาจัดเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับเหมียวนะ เหมียวอะชอบถ่ายภาพนะ แต่ไม่เคยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพแบบจริงๆจังๆ และยิ่งเป็นสมัยเนี้ยก็มีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆอะไรเข้ามาด้วย ซึ่งนิทรรศการวันนี้ค่ะ เขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ NFT เหมือนกัน คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จะไม่บอกด้วย ไปดูในภาพกันเอาเองนะคะ ไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเรามาทำความเข้าใจกับนิทรรศการนี้กันสักนิดนึงดีกว่านะคะ นิทรรศการนี้ค่ะใช้คำว่า mint นะคะ mint เนี่ยจริงๆแล้วหมายถึงการผลิตครั้งแรกนะคะ หรือว่าในทางการเงินเนี่ยก็จะมีความหมายเฉพาะนะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงการนำเหรียญเข้าสู่ระบบนะคะ mint เนี่ยนะคะยังมีความหมายหมายถึงการผลิตผลงานและการนำผลงานนะคะเข้าสู่ระบบบ Block chain ด้วยนะคะ mint เนี่ยเป็นนิทรรศการผลงานของช่างภาพนะคะ ผู้ที่ตัดสินใจนำผลงานของตัวเองเนี่ยเข้าสู่ระบบบ Block chain นะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นความกล้าระดับหนึ่งของศิลปินเลยนะคะ ที่เขาไม่กลัวแรงกระทบของระบบ แล้วก็การประเมินคุณค่าผลงานนั่นเองค่ะ ในอีกแง่มุมค่ะสำหรับนักสะสมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้มูลค่าของภาพถ่ายสูงที่สุดเมื่อมันถูกตีความว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ นักสะสมเนี่ยก็ให้มูลค่าใหม่กับ NFT ค่ะ โดยถือว่ามันเป็นศิลปะร่วมสมัยนะคะ นิทรรศการนี้นะคะยังแสดงให้เห็นนะคะว่าภาพรวมของวิวัฒนาการของผลงานภาพถ่ายเนี่ยซึ่งใช้เวลาหลายทศวรรษเลยนะคะ จนได้รับการยอมรับเข้าสู่วงจรของศิลปะร่วมสมัยนะคะ mint นี้นะคะจึงตีความแล้วก็ยกระดับภาพถ่ายเทียบเคียงกับศิลปะร่วมสมัยนะคะ ทั้งการตีความให้คุณค่าและมูลค่าในระบบนิเวศของศิลปะใหม่แบบนี้ด้วยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของนิทรรศการ mint นะคะ ที่เหมียวพาทุกคนมาดูในวันนี้ค่ะ แต่นอกจากนิทรรศการของ mint แล้วนะคะ ในพื้นที่ของ HOP ค่ะ เขาก็ยังมีนะคะ การจัดนิทรรศการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ มาทั้งทีค่ะ เหมียวก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆในช่วงท้ายวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม MASHOESLITY เอาไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า มาชูจะ Walk in ไปที่ไหน รอติดตามกันได้เลย สวัสดีค่ะ